นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปจะขอเปล่งกล่าวนำ ขอพี่น้องเปล่งกล่าวตามด้วยเสียงอันดังกระหึ่มไปทั่วโลก พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคัมนังนิธิตัง กราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรมญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรมะทุกชีวิต เมื่อสักครู่นี้ฟัง เอส ที อาร์ Band ร้องเพลง หนึ่งชั่วโมง จากนั้นฟังหมอตุลปราศัย อีก ชั่วระยะเวลาหนึ่ง และบัดนี้มาถึงช่วงเวลาที่อาตมาจะได้บรรยายธรรมะ หรือแสดงธรรมะบนเวที ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมกันอย่างแข็งขัน บางช่วงที่มีการ ขับขานบทเพลงบนเวทีเนี่ย บรรดาพี่น้องของเราก็เอ็กซ์ไซส์ อยู่หน้าเวทีกันอย่างคึกคักเข้มแข็งเลยทีเดียว อาตมาติดแล้วว่าเป็นสมณะไม่ได้มีโอกาสมาเอ็กซ์ไซส์ <laughs> กับพวกเราด้วย ก็ได้แต่เห็นพวกเรา ขยับกายสบายชีวี เนาะ จริงๆการที่พวกเรา ฟังเพลงปลุกใจฟังเพลงที่ แสดงถึงความรักชาติ ต่างๆนานาเนี่ย มันเป็นการ เป็นการบอกว่าสะกดจิตก็ได้เป็นการสะกดจิตให้เราเนี่ยอยู่กับความรักในทางที่ดีคือจริงๆมนุษย์เราเนี่ย ถ้าจะไม่ให้มีความรักเลยเนี่ยมันผิดธรรมชาติของมนุษย์โยมว่าไหม มนุษย์มันต้องมีความรัก เพียงแต่ว่าความรักเนี่ยมันรักในอะไรล่ะ ถ้ารักในทางที่ไม่ดีหรือรักคนที่ไม่ดีเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดผลเสีย แต่ถ้ารักคนดี รักอุดมการณ์ที่ดีเช่นรักชาติรักประเทศไทย รักปกป้องอธิปไตยของไทย รักที่จะ ที่จะ ทำให้แผ่นดินไทยเนี่ยเป็นของประเทศไทย ไม่สูญเสียแผ่นดินไทยไปแม้ตารางนิ้วเดียว ตามที่พวกเราได้ มีจิตวิญญาณมุ่งหมายกันดังที่ว่านี้เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นความรักที่ดี โยม อาตมาเป็นนักบวชในทางพุทธศาสนาเนี่ยแต่ปรากฏว่าอาตมาเนี่ยในหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก โยมว่าไหม อาตมาเป็นพระที่มีความรักสูงมาก เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากความรักแบบระดับต่ำๆเช่นฉันรักเธอเธอรักฉันเรารักกันซูซาซูซาเนี่ย <laughs> ไปสู่ความรักที่สูงกว่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นที่รักของเราอะ เรารักคนทุกคนไปหมดเลยทีเดียวอะกระทั่งบทเพลงที่เขากล่าวว่าอยากจะให้ความรักเพื่อคนทั้งโลกอยากให้โชคเพื่อคนทั้งล่าอยากให้รอยยิ้มลบคราบน้ำตาอยากให้ชีวาแก่คนทั้งปวง เมื่อกี้ฟังคุณกิตเล่าว่า มีการ แสดงพลังระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา เกี่ยวกับการผลักดันคอฟอ หรือตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ย ทำหน้าที่ในการผลักดัน คนกัมพูชา ออกไปจากส่วนที่ควรจะต้องออกไป แล้วก็ฟังหมอตุลพูดถึงเรื่อง การรุกล้ำอธิปไตยของไทย แม้ที่สุด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ถูกต้องไหม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยควรจะยกเลิกโดยสิ้นเชิง ส่วน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย ก็ถ้าจะยกเลิกต้องมีเงื่อนไขว่ามี เอ็ม โอ ยู ใหม่ สองห้าหกแปด เข้ามาแทนที่หรืออะไรก็แล้วแต่ คือจริงๆในโลกนี้เนี่ย ฟังหมอตุลเนี่ยเรารู้เลยทีเดียวว่า คนที่จบแพทย์คนที่เป็นหมอ เวลาสนใจเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยเขาจะมีโฟกัส ในเรื่องนั้นสูงมากโยมว่าไหม คือจะมีโฟกัสในเรื่องนั้นสูงมาก จึงสามารถเรียนจบแพทย์มาได้ไง เนี่ยอาตมาจะมีหนังสือของกระทรวงสาธารณสุข มีรายชื่อแพทย์ไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์หรือแพทย์หญิงอะไรต่ออะไรก็ตาม มีเบอร์โทรศัพท์ มีส่วนงานส่วนงานของแพทย์ต่างๆในกระทรวงสาธารณสุข และอาตมาก็จะทำความรู้จักชื่อนามสกุลของแพทย์ แต่ละคนแต่ละคน มีโอกาสมีจังหวะที่จะโทรหาแพทย์หน่วยงานใดอาตมาก็โทรหา คือจิตใจ ของสมณะรูปนี้เนี่ย จะทึ่งจะประทับใจกับคนเรียนจบแพทย์ เป็นกรณีพิเศษ หนึ่งคนเรียนจบแพทย์เนี่ยต้องเป็นคนหัวดีต้องเป็นคนที่ขยันต้องเป็นคนที่มีความเพียรสูงมาก อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง ที่บุคคลประเภทที่สองที่อาตมาทึ่งและก็ประทับใจ คือคนที่เรียนจบปริญญาธรรมเก้าประโยคในแวดวงพระ อันนี้ก็จะรู้สึกว่าเออเขาต้องมีความเพียร มีความอุตสาหะวิริยะสูงมาก เพราะฉะนั้นก็สังเกตดูแพทย์ที่มาทำงานในแวดวงของพวกเราอะหนึ่งหมอตุลพวกเราได้ฟังไปแล้ว สองหมอวรงค์ หมอวิหมอวรงค์เนี่ยแม้ท่านจะจบแพทย์นะแต่การที่ท่านเจาะเกาะติดเรื่อง คดีทุจริตจำนำข้าวเป็นยังไงบ้างโยม จะพบเลยทีเดียวว่าแพทย์นี้ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ในการติดตามข้อมูลจนกระทั่งเอาผิดนายกรัฐมนตรีคนที่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่อง ละเว้น การดูแลเรื่องทุจริตจำนำข้าว ต่างๆนานาเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราจริงๆก็มีคนอื่นอาตมาว่าวิชาชีพใดๆก็แล้วแต่เถอะ ถ้าเราเลือกที่จะใส่ใจเพื่อส่วนรวมจริงๆนะ คนคนนั้นจะเป็นคนที่มีโฟกัส สูงมากวันก่อนที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ อาตมาได้ไปพบปะเจอเจอกับคุณ ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ แล้วก็นำบทกวีไปมอบให้กับคุณชาญชัย เป็นบทกวีที่พอกิ่งโพเขียนลงในไทยโพสต์ นะเพื่อชื่นชมความเป็นคนมีสมจริยาหรือความเป็นคนมีความประพฤติสม่ำเสมอ ของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ เราพบเลยทีเดียวว่าคนที่เคยเป็นอดีตสส จังหวัดนครนายกคนนี้ แม้ปัจจุบันจะไม่ได้เป็นสส แต่ยังคงทำงานนะนะ ส่งข้อมูลฟ้องร้องเอาผิดคนที่มีความผิด ครั้งหนึ่งศาลตีตกครั้งสองศาลตีตก ครั้งสามจริงๆก็ศาลตีตกแต่ศาลบอกว่า มีความจริงเป็นที่ประจักษ์แก่ศาลคือหมายความว่านำความไปสู่ศาลจนศาลทราบว่า ในรายละเอียดต่างๆและที่สุดก็ศาลก็ศาลก็เลยนำประเด็นที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ย ไปนำสืบ แล้วก็ไปหาพยานหลักฐานไป สอบถาม คดีคือหมายความว่าไปพิจารณาคดีเองจนกระทั่งในที่สุดวันที่เก้ากันยายนเนาะ วันที่เก้ากันยายนสองห้าหกแปด ศาลก็ยืนยันว่าที่บอกป่วยป่วยที่ว่านั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงแต่ประการใด เดี๋ยวเมื่อกี้ฟังจากหมอตุล ว่า คนที่ติดคุกอยู่นะวันนี้เนี่ยคือคุณทักษิณเนี่ยไม่ใช่แค่ทำความผิดเรื่องที่ผ่านมาอย่างเดียวอะ ยังสมคบคิด กับคนทำผิดอีกสิบสองคน ไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือกรมราชทัณฑ์ก็ตาม อันนี้เป็นอีกขั้นตอนที่เราจะต้องจัดการกับคนผิดสืบต่อไป อาตมาจึงเห็นด้วยนะ ว่าพี่น้องคปท.เราเนี่ย มาชุมนุมกันแล้วจนในที่สุดนำคุณทักษิณติดคุกได้แล้วเนี่ย หลายคนบอกว่าอ้าวก็ถึงจุดมุ่งหมายแล้วนี่ทำไมไม่เลิก โถคุณ ขนดินรถขนดินมาขนจนกระทั่งดินตกบนถนนเนี่ย เราก็ควรที่จะต้องเก็บกวาดดินบนถนนให้สะอาดเรียบร้อยจริงไหมโยม ไม่ควรที่จะทำอะไรแบบกักกักกึ่งกึ่งกลางกลางนะ ควรจะทำอะไรแบบชนิดที่เรียกว่า คือทำให้เสร็จเนี่ยทำให้จบ ถ้าไม่เช่นนั้นประเทศไทยเราก็จะยักตื้นติดกึกยักลึกติดกักโยมว่าไหม มันกลายเป็นว่าเราเองทำอะไรแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง ทำอะไรแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ ไม่ทำให้แล้วไม่ทำให้จบภาษาธรรมะที่เรียกว่าเป็นอากูล มีมงคลหนึ่งในมงคลสามสิบแปด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังโยมไปจะเข้าใจไหม แปลว่าการทำงานไม่คั่งค้างเป็นมงคลอันอุดมประการหนึ่งของชีวิต เนี่ยคนไทยเราเนี่ยทำอะไรคั่งค้างกันเยอะเลยเป็นไงบ้างท่อระบายน้ำขุดแล้วกลบฝังอย่างดีไหม ไม่นะ จนกระทั่งกลายเป็นกรุงเทพมหานครเมืองที่คนตกท่อ <laughs> เมืองที่คนตกท่อหมายความว่า บางทีเราขุดเจาะแล้วอะไรต่ออะไรเราก็ เราก็ไม่ได้ทำให้มันเรียบร้อยกลับคืนสู่สภาพที่ดีเนี่ยตอนนี้หลายคนไม่กล้าไปถนนพระรามที่สองเนาะ นั่นแหละ ถนนพระรามสองแถวปากท่อเนาะ หลายคนไปแล้วกลัวเป็นอันตรายเพราะว่ามันเป็นอากูลนะ คือทำอะไรคั่งค้าง ขาดมงคลข้ออนากุลาจกรรมันตาเอตมังคลมุตตมังการทำงานไม่คั่งค้างเป็นมงคลอนุดมประการหนึ่ง ของชีวิต เนี่ย บางที สายไฟไหม ตาม เสาไฟฟ้าต่างๆในประเทศไทยเป็นยังไง โยงระเกะระกะกันมั่วไปหมดเลยเนาะ แล้วบางทีเนี่ยต้นไม้กับเสาสายไฟฟ้าเป็นไง เนี่ยต้นไม้กับสายไฟฟ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยทีเดียวอะ เวลาฝนซัดฝนสาดต้นไม้โอนเอ็นไฟฟ้าดับนั่น แล้วบ้านเมืองของเราก็กลายเป็นแบบนี้ เอ๊ะทำไมเราไม่ทำอะไรให้เด็ดขาดเอ่อกรณีที่คุณจะโยงสายไฟฟ้าสายสื่อสารเนี่ย ทำไมคุณไม่คิดหน้าคิดหลังว่ามันจะต้องไปโดนกับต้นไม้แล้วการที่คุณจะเอาต้นไม้มาปลูกทำไมไม่คุณคิดคุณไม่คิดถึงเรื่องสายไฟฟ้า ทำไมคุณไม่พยายามทำอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวอะ ฉันมีหน้าที่ดูแลต้นไม้ฉันก็เอาเฉพาะต้นไม้ฉันมีหน้าที่ดูแลสายไฟฟ้าสายไฟสื่อสารฉันก็ดูแลเฉพาะของฉันปรากฏว่าพอถึงคราวที่มันมาพันกันน่ะ ยุ่งเหมือนยุงตีกันดังที่ว่ามาเนี่ย ประเทศไทยของเราก็กลายเป็นว่า คนก็ทำตาม ความคิดของตนส่วนอีกคนหนึ่งก็ทำตามความคิดของตนแล้วปรากฏว่าสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นปัญหา คือเราไม่ one stop service นะโยมว่าไหม เราไม่ทำอะไรชนิดที่เรียกว่าประสานร่วมมือร่วมแรงร่วมกายร่วมใจกันนะ พูดก็พูดเถอะเราไม่ทำตัวเป็นเจ้าภาพที่ดีอะ ไม่พยายามที่จะทำอะไรให้มันเป็น เป็นปัจเป็นอิทัปปัจจยตาเป็นปฏิจจสมุปบาท คือความเชื่อมโยงของเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันจริงไหมโยม เพราะนั้นอาตมาจึงอยากจะฝากบอกคนไทยประเทศไทยเนี่ยที่เรามาชุมนุมกันเนี่ย เรากำลังเป็นคนที่จุดไม้ขีดทางความคิดนะจะบอกฮะ เราจุดไม้ขีดทางความคิดแม้จะเป็นไฟเล็กๆแต่ก็เป็นไฟจากก้านไม้ขีดทางความคิด แม้บุคคลที่ขึ้นมาปราศัยจะเป็นบุคคลเล็กๆ no name ไม่มีชื่อเสียงไม่เป็นที่รู้จัก ไม่มีบทบาทในแวดวงสังคมสักเท่าไหร่แต่อาตมาคิดว่าเล็กๆนี่แหละ มันจะทำให้เรา อยู่ได้นานแล้วก็ไม่ค่อยเป็นเป้าสายตามากมายนัก จะสังเกตว่าไม่ใช่เพราะเล็กๆที่มาร่วมชุมนุมกันดอกหรือ ที่ทำให้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ สามสิบ สามสิบกับสามสิบหนึ่งเนี่ยต้องมีอันพ้นสภาพไปต้องมีอันสิ้นสภาพไป เนาะ เอ่อเพราะไม่ใช่เพราะการชุมนุมแบบคนเล็กๆแบบนี้ดอกหรือ ที่ทำให้กฎหมายพรบคาสิโนเนี่ย ซึ่งอาตมาเรียกว่ากฎหมายชั่วครบชุดเนี่ยต้องมีอันถอยทับกลับไป เข้าใจไหมโยม และอื่นๆใดๆก็แล้วแต่ อาตมาจึงอยากจะฝากบอกกับท่านทั้งหลายว่าการติดอาวุธทางสติปัญญาเนี่ยคือหมายความว่าการ มีความรู้และเอาความรู้เนี่ยไปเผื่อแผ่แบ่งปันกันโดยทั่วไปเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยไปรอด พูดถึงเรื่องการปิดด่าน เมื่อสักครู่นี้และทุกวันนี้ข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องการปิดด่านเนี่ยมาแรงมาก อาตมาฝากบอกกับพี่น้องว่า ถ้าการปิดด่านเนี่ยเป็นการปิดกั้นไม่ให้ขนส่งน้ำมันเนี่ยไปให้กัมพูชาแล้วกัมพูชาไม่มีน้ำมันสำหรับใส่รถถังเอามายิงทหารไทยเนี่ยการปิดด่านนั้นถูกต้องไหมโยม ถูกต้องใช่ไหม คือ คือการปิดด่านเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลทะลักไปสู่กัมพูชา แล้วกัมพูชาก็เอาน้ำมันนั้นใส่รถถังมายิงทหารไทย ยอมคิดดูก็แล้วกัน เพราะนั้นจริงๆเราไม่ใช่ปิดด่านนะแต่เรากำลังป้องกันการถูกยิงทหารไทยคือหมายความว่าป้องกันทหารกัมพูชามายิงทหารไทย คือกัมพูชาเขาเอาน้ำมันจากประเทศไทยเขาไม่ใช่แค่เอาน้ำมันไป ไปใช้ในส่วนของประเทศเขาอย่างเดียว เขายังเอาไปเติมน้ำมันรถถังให้กับกัมพูชาด้วย แล้วรถถังจะยิงใครถ้าไม่ยิงคนไทยไม่ยิงทหารไทยจริงไหม การปิดด่านเนี่ยจริงๆไม่ใช่ใจดำแต่การปิดด่านเนี่ยคือการ save ชีวิตทหารไทย ยอมว่าไหม การปิดด่านคือการ save ชีวิตทหารไทย การปิดด่านคือการอ้าวต่อให้เราส่งข้าวไปให้กัมพูชากินนะทหารกัมพูชาก็กินข้าวพอมีกำลังมันเอากำลังมาทำอะไรอะ มายิงทหารไทยอะ <laughs> ใช่ไหม เพราะนั้นการให้ณขณะนี้การที่เราทำให้กัมพูชาอดอาหารเนี่ย อันนี้เป็นความเมตตาแก่ทหารกัมพูชาและทหารไทยด้วยนะจะบอกให้นะ เพราะว่าถ้าทหารกัมพูชาอิ่มมีกำลังเนี่ย ทหารไทยมีโอกาสที่จะเหยียบกับระเบิดเนาะขาขาดไม่รู้กี่ขาขาด ถ้าเกิดทหารกัมพูชาไม่มีกำลังนะ ไม่มีข้าวกินไม่มีแรงมามาวางกับระเบิดอันนี้เป็นผลดีแก่ทหารไทยไหม เป็นผลดีจริงๆการปิดด่านเนี่ยเป็นการทำสงครามโดยไม่ต้องฆ่า ยอมว่าไหม การปิดด่านเนี่ยเป็นการทำสงครามโดยไม่ต้องฆ่า อาตมาสลดหดหู่ใจนะ ที่มีการยิงกันไปยิงกันมาระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาเนี่ยจริงๆอาตมาไม่สนับสนุนหรอกอาตมาสนับสนุนการปิดด่าน ยอมว่าไหม แล้วข้อสำคัญก็คือการปิดด่านเนี่ยจริงๆคือการปิดบาป ปิดเลวปิดชั่ว จากประเทศไหนตอบจากประเทศไทยไหลไปกัมพูชาไปทำอะไรไปเล่นการพนันคาสิโน ยอมว่าไหม เพราะนั้นการปิดด่านนี่จะเป็นการช่วยคนไทย ไม่ให้ไหลทะลักไปเล่นการพนันที่ กัมพูชานี่กัมพูชาเนี่ยทุกวันนี้เรามาสะกดเป็นกอไก่รอรอ มอม้ากัมพูชา <laughs> คือหมายความว่าเป็นกรรมเป็นเวรน่ะเขียนความหมายเดียวกับกรรมและเวรนะนะ เพราะนั้นอาตมาคิดว่าเราควรจะต้องเมตตากัมพูชา อย่าให้ถึงขั้นที่จะต้องเอากระสุนมาสาดใส่กันเนี่ยการที่พวกเราเกิดการปะทะ ในสมรภูมิต่างๆแล้วก็ปรากฏว่า หยุดการปะทะเจรจาหยุดยิงอาตมาเห็นด้วยกับการเจรจาหยุดยิงนะแต่อาตมาไม่เห็นด้วยกับการพยายามสร้างเงื่อนไขให้เปิดด่าน โยมว่าไหม อาตมาไม่เห็นด้วยกับการสร้างเงื่อนไขให้เปิดด่าน การ เมื่อเมื่อกี้ฟังหมอตุลพูดไหมถ้าจะตีงูก็ต้องตีให้ ให้หลังหัก นะถ้าตีไม่หลังหักเนี่ยมันก็มัก เอ่อไม่ใช่เลื้อยได้มันจะมักมากัดฉกกัดเนี่ยเราในภายหลังเนี่ย คือการจัดการกับปัญหาเนี่ย เราต้องจัดการกับปัญหาให้เด็ดขาด เพราะท่านสมณโพธิรักษ์ได้มีมอตโต้ไว้ว่า ผู้ไม่ประสบ ผลสำเร็จ คือผู้ที่เด็ดไม่ขาด ผู้ที่ถึงจุดสุดยอดฉลาด คือผู้ที่ขาดได้แล้วจริงๆโดยไม่ต้องเด็ด กรุณาฟัง มอตโต้โพธิสัตว์อีกหน่อยเนาะ ผู้ไม่ประสบผลสำเร็จ คือผู้ที่เด็ดไม่ขาด ผู้ที่ถึงจุดสุดยอดฉลาด คือผู้ที่ขาดได้แล้วจริงๆโดยไม่ต้องเด็ด อันนี้คือคำของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์อุปัชฌาย์อาจารย์ของอาตมาและของใครต่อใครหลายต่อหลายคน เพราะนั้นขอยืนยันว่าการปิดด่านเนี่ยคือการทำสงครามโดยไม่ต้องฆ่า โยมเห็นด้วยกับอาตมาไหม การปิดด่านคือการทำสงครามโดยไม่ต้องฆ่า เนี่ยเมื่อกี้หมอตุลบอกว่าให้ปิดด่านถาวรไปเลย ปิดจนฮุนเซนตายอะนะ <laughs> การพูดของหมอตุลเนี่ย เป็นการพูดว่าจริงๆฮุนเซนต้องตายอยู่แล้วเนาะ ฮุนเซนที่จะไม่ตายไม่มี ในที่สุดเขาก็จะต้องตาย แต่หมอตุลท่านทำนายว่าอีกไม่นานนะนะแต่ท่านบอกว่าท่านทำนายไม่ผิด ประมาณนั้นเป็นต้น เพราะนั้นอาตมาอยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่า จริงๆความเมตตาเนี่ย โดยสรุปก็คือจะต้องประกอบด้วยปัญญา พี่น้องฟังไว้ด้วยนะ ความเมตตาเนี่ยจะประกอบด้วยปัญญาถ้าเมตตาไม่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเมตตาอันธพาล มีคำพูดของพระ รูปหนึ่งแห่งจังหวัดเชียงใหม่หลวงปู่จันทร์กุศโลวัดป่าดาราภิรมย์และวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ท่านบอกว่า ถ้าเมตตา คนพาล ถ้าเมตตา อันธพาล ถ้าเมตตาไม่มีประมาณ จะพบคนพาลทั่วเมือง ถ้าเมตตาไม่มีประมาณ จะพบกับคนพาลทั่วเมือง เพราะนั้นจึงสังเกตได้ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยมีความเมตตานะ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะไม่สนับสนุนคนทำบาปให้ทำบาป ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดบรรลุความสำเร็จถูกต้องไหม ใครที่ทำบาปเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่สนับสนุนให้คนนั้นทำบาป แม้แต่ในพระไตรปิฎกมีอยู่ตอนหนึ่ง พระพุทธเจ้าสอนโจรนะ โยม เคยได้อ่านในพระไตรปิฎกไหม มีข้อความในโจรสูตรเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนคุณธรรมของโจรแปดข้อ เอ้าโจรยังต้องมีคุณธรรมอยู่หรือ โยม เงียบกริบเลยงงเนาะ ทำไมพระพุทธเจ้าสอนคุณธรรมของโจรด้วย ถ้าโยมได้ศึกษาคำสอนทั้งหมดโยมจะรู้สึก รักเคารพศรัทธานับถือพระพุทธเจ้ามากทีเดียวอะ คือจริงๆโจรเขาก็คือโจรนะ เราไม่สามารถ ห้ามเขาเป็นโจรได้แต่ทำอย่างไรเขาจะเป็นโจรที่ไม่ทำความชั่วมากนัก อ่ะโยม ลองมาไล่กันดูสิคุณธรรมของโจรมีอะไรบ้าง ตามที่มีปรากฏในคำสอนของพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎก หนึ่ง อย่าปล้นใกล้บ้าน นี่ข้อแรก อย่าปล้นใกล้บ้าน แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้อธิบายมากพระองค์บอกแต่เพียงแค่ว่าอย่าปล้นใกล้บ้านสอง เมื่อปล้น เจ้าทรัพย์รายใด อย่านำทรัพย์เขาไปจนหมด เหลือไว้ให้เขาตั้งตัวบ้าง นี่คือพระพุทธเจ้าเนาะ สาม อย่าทำร้ายเด็ก อย่าทำร้ายสตรี อย่าทำร้ายคนที่ไม่ต่อสู้ อันนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าข้อที่สาม อย่าทำร้ายเด็กอย่าทำร้ายสตรีอย่าทำร้ายคนไม่ได้ต่อสู้ แล้วก็ สี่นะอาตมาเองไม่ได้อ่านในพระไตรปิฎกตอนนี้นะแต่อาศัยจากความจำ พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าปล้นคลังของพระราชา นะเพราะว่า จะอันตรายที่นั่นมีทหารเยอะ โดยประการต่างๆ แล้วก็ อย่า อะไรก็แล้วแต่ที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง ก็คืออย่านำทรัพย์ไปจนหมดอย่าทำร้ายสตรี อย่าต่อสู้คนที่ไม่ต่อสู้ คือทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมศาสดาที่ต้องการบอกเราว่า ถ้าจะทำชั่วเนี่ยอย่าทำความชั่วมากนัก ให้บรรยะบรรยังบ้างเออ มีอยู่ตอนหนึ่งเกือบจะเป็นข้อท้ายๆพระพุทธเจ้าบอกว่า จงรู้จักการใช้ทรัพย์ จัดสรรทรัพย์ บริหารจัดการทรัพย์ให้เหมาะควร อาตมาพิเคราะห์ความจริงตามความเป็นจริงเกี่ยวกับเรื่องโจรสูตรเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อคำสอนโจรเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยปรากฏว่าถ้าโจรปฏิบัติตามนี้สักวันหนึ่งจะต้องเลิกเป็นโจรแน่นอนแหละ ถ้าโจรปฏิบัติตามแต่ละข้อแต่ละข้อที่พระพุทธเจ้าแนะนำเนี่ยที่สุดสักวันหนึ่งจะต้องเลิกเลิกเลิกเป็นโจรแน่นอน ประเด็นที่พูดมาในช่วงตอนแรกก่อนจะหยุด เพื่อการเคารพธงชาติเนี่ย